ตอนที่ 49 หลังออกจากวังหลวง เหยาอี้นั่งรถม้าไปยังถนนสายหนึ่ง บริเวณนี้เป็นย่านที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน น้อยนักที่ชนชั้นสูงจะย่างกายเข้ามา พอเขาลงจากรถม้า คนผู้หนึ่งที่อยู่บนถนนก็หันมามอง คุณชาย เหยาซื่อเข้ามาช่วยพยุง วันนี้มีงานเลี้ยงตระกูล หูหยินอยากให้คุณชายกลับเร็วหน่อยนะขอรับ เหยาอี้ใช้พัดเคาะหัวอีกฝ่ายเบาๆ รู้แล้ว เจ้าคอยเฝ้าอยู่ตรงนี้สักครึ่งชั่วยาม ข้าจะกลับมา เหยาซื่อประหลาดใจเป็นกำลัง นับตั้งแต่กลับมาจากงานชมดอกโบตั๋นที่ตำหนักองค์หญิงวันนั้น คุณชายของตนก็ล้มป่วย หมดสติอยู่1 เดือนเต็ม หูหยินร้องไห้จนตาแทบบอด นายท่านให้หมอชื่อดังในเมืองหลวงมาดูอาการนับไม่ถ้วน กระทั่งหมอที่เป็นหัวหน้าสำนักแพทย์หลวงยังเชิญมา อาการของคุณชายก็ยังไม่กระเตื้องแม้แต่น้อย จวบจนวันหนึ่ง อยู่ๆเจ้าตัวก็ฟื้นขึ้นมา แต่หลังจากฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง คุณชายก็แปลกไป สกุลเหยานับว่ามีหน้ามีตาในเมืองหลวง นายท่านเป็นจินจื้อกัวลู่ต้าฟู ลำดับหลักขั้น3 คุณชายเป็นเด็กอัจฉริยะโดยกำเนิด อายุ3 ขวบรู้หนังสือพันตัว อายุ5 ขวบแต่งกลอนได้ แต่คุณชายไม่นิยมงานขุนนางจึงไม่เข้าสอบระดับใดๆ กระนั้นชื่อเสียงก็ยังขจรกระจายในหมู่สตรีชั้นสูงของเมืองหลวงมานานแล้ว คุณชายวสันต์รูปงามดั่งหยก นี่คือคำสรรเสริญที่คนนอกมีต่อคุณชาย เมื่ออายุ20 คุณชายได้เข้าพิธีสวมหมวกที่ศาลบรรพชน เมื่อพิธีเสร็จสิ้น คุณชายเดินออกไปส่งแขกสำคัญที่ประตูศาล ข้างนอกแน่นขนัดไปด้วยหญิงสาวที่เบียดเสียด และรถม้างามหรูที่จอดกันออจนแทบหาช่องว่างไม่ได้ แขกสำคัญท่านนั้นผงะไปเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะพลางเอ่ย ฉายาคุณชายวสันต์ของเจ้าสมคำร่ำลือจริงๆ เสียดายที่เจ้าไม่ได้เป็นขุนนาง คุณชายได้แต่ก้มหน้าคลี่ยิ้มโดยไม่ตอบคำ แต่นับจากฟื้นขึ้นมาครานั้น คุณชายก็เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เดิมทีคุณชายไม่ชอบสมาคมกับผู้อื่น ที่ไปร่วมชมดอกโบตั๋นก็เพราะได้รับเทียบเชิญ ประกอบกับมีใจอยากเห็นดอกโบตั๋นพันหายากจริงๆ ทว่าระยะนี้นอกจากคุณชายจะชอบเข้าวังหลวงอยู่บ่อยครั้ง ยังมักจะแวะไปเรือนชาวบ้านหลังหนึ่งเสมอ คุณชายห้ามเขาไม่ให้บอกนายท่านกับหูหยิน เหยาซื่อถอนหายใจเฮือก นึกกังวลว่าคุณชายจะถูกภูตผีปีศาจตามรังควานล้มป่วย ตอนนี้ถึงได้ทำตัวแปลกไป หลินหยวนกำลังเล่นกับเด็กคนอื่นอยู่ตรงหน้าประตู พอได้ยินคนเรียกก็หันไปมองแล้วคลี่ยิ้ม พี่อีมาแล้ว เด็กชายรีบทิ้งเหล่าสหายและวิ่งไปหาอีกฝ่าย พอเข้าไปถึงตรงหน้า ชายหนุ่มก็ถูกมือใหญ่ลูบผมอย่างอ่อนโยน เสี่ยวหยวน วันนี้สำนักศึกษาหยุดหรือ หลินหยวนพยักหน้าตอบ วันนี้พี่อีมาด้วยเหตุใดหรือขอรับ ท่านพ่อของข้าไม่อยู่นะขอรับ เหยาอียกยิ้มตรงมุมปาก ไม่ทราบว่าผู้น้อยจะได้รับเกียรติเชิญคุณชายหลินไปกินข้าวได้หรือไม่ พอได้ยินว่ามีของกิน เด็กชายก็รีบตอบรับอย่างลิงโลด ได้สิขอรับ เหยาอีพาหลินหยวนไปกินอาหารมื้อหรูหราในเหลาสุรา จากนั้นยังสั่งแบบเดียวกันอีกชุดให้หลินหยวนห่อกลับบ้าน ก่อนจะเดินเข้าบ้าน เด็กชายหันมาถามอีกฝ่ายอย่างอดไม่อยู่ พี่หวี เมื่อไหร่พี่ใหญ่ถึงจะได้กลับมาหรือ ตอนนั้นทั้งเขาและบิดาต่างรู้กันแล้วว่า พี่ใหญ่แต่งเข้าตำหนักองค์หญิงไม่ได้มีชีวิตสุขสบาย แต่แต่งไปลำบาก สองพ่อลูกเคยไปหาจือจือแต่ถูกขวางไว้ข้างนอก บ่าวตำหนักองค์หญิงไม่แม้แต่จะช่วยเอาไปเรียนเจ้านายก็ไล่ตะเพิดพวกเขากลับมาแล้ว ซ้ำยังบอกว่า อย่ายืนขวางทางไปให้พ้น ท่าทางข่มเคืองดุดันทำราวกับว่าพวกเขาเป็นสุนัขจรจัดข้างถนนอย่างไรอย่างนั้น หลินผู้พ่อกลับมาบ้านด้วยความเศร้าเสียใจ ส่วนหลินหยวนนั้นแม้จะอายุยังน้อย ก็พอรู้ความบ้างแล้ว หลินผู้พ่อคิดว่า จือจืออยู่ในตำหนักองค์หญิงไม่เป็นที่โปรดปราน ไม่มีปากมีเสียง ซ้ำด้วยชาติกำเนิดของพวกเขา ต่อให้นางเป็นคนที่โปรดปราน ก็คงถูกเลี้ยงไว้ในฐานะของเล่นเท่านั้น หากราชบุตรเขยเอาใจใส่จือจือจริง มีหรือคนที่บ้านไปหาจะทำไม่ได้แม้แต่พบหน้า ทว่าหลินผู้พ่อยังไม่ยอมตัดใจ ไปหาที่ตำหนักอีกครั้ง ผลออกมาเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม บ่าวที่แสนดุดันไม่แม้แต่จะยอมฟังเขา เห็นเขาแต่งกายเรียบๆปอนๆก็ออกปากไล่ทันที ซ้ำยังผลักลงจากบันไดหิน โชคดีมีคนช่วยประคองเขาเอาไว้ คนผู้นั้นคือเหลาหยีนั่นเอง หลินหยวนชื่นชอบพี่หวียิ่งนัก เพราะพี่หวีหน้าตาหล่อเหลาซ้ำจิตใจยังดีงาม นอกจากจะตามหมอมาดูอาการให้หลินผู้พ่อในวันนั้น ยังมักจะมาเยี่ยมสองพ่อลูกอยู่บ่อยๆ พอรู้ว่าเหตุใดพวกเขาถึงได้ไปตำหนักองค์หญิง พี่หวีก็ทำท่าตกใจ จือจือที่พวกท่านพูดถึงคืออีเหนียงห้าของราชบุตรเขยอย่างนั้นหรือ หลินผู้พ่อผงะ ท่านรู้จักนางหรือ ข้าเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนไปร่วมงานชมดอกโบตั๋น เพียงแต่ เหยาอีอึ้งไปเล็กน้อย เพียงแต่อะไรหรือ หลินผู้พ่อถามอย่างร้อนรน ดูเหมือนอีเหนียงห้าอยู่ในตำหนักจะไม่มีความสุขนัก ครั้งก่อนที่ผู้น้อยเห็นนางแต่งกายแบบสาวใช้ ซ้ำยังถูกลงโทษ เขาฟังแล้วแทบหมดสติ เหยาหยีต้องรีบประคองเขาเอาไว้ ท่านรีบนั่งลงก่อนเถิด ไม่คิดเลยว่าบุตรสาวที่ตนเองประคบประหงมเลี้ยงดูมา ดั่งยอดดวงใจ จะไม่มีค่าแม้แต่อีแปะเดียวในสายตาผู้อื่น คนของตำหนักองค์หญิงไล่พวกเขาสองพ่อลูกเหมือนหมูเหมือนหมาน่ะช่างเถอะ ใจเขายังหวังว่าบุตรสาว จะไม่อนาถทนร้อนใจเรื่องความเป็นอยู่ ไม่ต้องลำบาก เพราะถึงอย่างไรนางก็แต่งงานกับราชบุตรเขย ใครเลยจะคิด ชนชั้นสูงเหล่านี้เห็นสาวใช้สามัญชนเป็นคนบ้างหรือไม่ อาจเพราะอารามร้อนใจทำให้เที่ยวหาที่พึ่งพิงไปทั่ว เขาจึงพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดกับเหยาหวี คุณชายเหยา พอจะมีวิธีทำให้ราชบุตรเขยหย่าอนุบ้างหรือไม่ ตั้งแต่โบราณมาไม่เคยได้ยินว่ามีใครหย่าอนุ สามีภรรยาหย่าร้างกันพอมีอยู่บ้าง แต่หย่าอนุนั้นไม่เคยพบเห็นมาก่อน หากบุรุษไม่โปรดปรานอนุของตนก็จะไม่แลเหลียว หรือไม่ก็ขับออกจากเรือนไปก็เท่านั้น แต่อนุที่ขับออกจากเรือนก็จะมีมลทินด่างพร้อย หากจือจือถูกราชบุตรเขยขับออกมา น่ากลัวว่าชาตินี้คงไม่มีใครแต่งงานกับนางอีกแล้ว เขาเสียใจยิ่งนัก ตอนนั้นเขาไม่น่าส่งภาพเหมือนของนางไปเลยจริงๆ หากจือจือต้องทนลำบากอยู่ในตำหนักองค์หญิง ก็สู้กลับมาอยู่บ้านเสียดีกว่า ชื่อเสียงด่างพร้อยจะเป็นไรไป อย่างมากเขาก็เลี้ยงดูนางไปทั้งชีวิต เพราะจือจือเป็นบุตรสาวของเขา เหยาอีนิ่งไปครู่หนึ่งก็ตอบว่า หย่าอนุใช่จะเป็นไปไม่ได้ แต่จำเป็นต้องวางแผนกันยาวๆ หลินผู้พ่อมองบุรุษอาภัณฑ์หรูหราตรงหน้าแล้วเอ่ยอย่างอดใจไม่อยู่ คุณชายเหยา พวกเราไม่ได้เป็นญาติมิตรกัน เหตุใดท่านถึงได้ช่วยพวกเรา ดวงตาของชายหนุ่มไหวระริก หลังจากค้นหาคำตอบได้ใบหน้าก็แดงระเรื่อ ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ขอตอบตามตรงอย่างไม่ปิดบัง ในงานชมดอกโบตั๋นที่ตำหนักองค์หญิงวันนั้น ผู้น้อยสร้างความขุ่นเคืองพระทัยแก่องค์หญิง ดีที่ได้แม่นางจือจือแก้ไขสถานการณ์ให้ จนนางถูกลงโทษเพราะเหตุนี้ ผู้น้อยทนเห็นแม่นางจือจือต้องรับโทษอยู่ในตำหนักองค์หญิงไม่ได้ ทั้งยังอยากตอบแทนบุญคุณนาง หลินผู้พ่อผงะ เรื่องนั้น เหยาหยีค้อมกายคำนับ ท่านลุงหลิงโปรดวางใจ ข้าเหยาหยีไม่ใช่คนใจคอชั่วร้าย อีกอย่างข้ายังไม่ได้แต่งงาน หากท่านลุงหลินยอมอนุญาต ข้าตั้งใจจะแต่งแม่นางจือจือเข้าตระกูลในฐานะภรรยาเอก คราวนี้หลินผู้พ่อนิ่งตะลึงไปจริงๆ เขามองออกว่าคุณชายเหยาที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่คนธรรมดา ทั้งการแต่งตัวและอากัปกิริยาล้วนบ่งบอกว่าเป็นคุณชายลูกผู้ดี เหตุใดคนแบบนี้ถึงเกิดใจปฏิพัทธ์จือจือตั้งแต่แรกพบได้เล่า เรื่องนี้ข้าตัดสินใจให้ไม่ได้ ต้องดูความสมัครใจของจือจือด้วย เขาพูดขึ้นหลังจากที่ลังเลอยู่สักพัก เหยาหยีพยักหน้ายิ้มยิ้ม แน่นอนหากแม่นางจือจือไม่เต็มใจจะแต่งงานกับผู้น้อย ผู้น้อยก็จะไม่ตัดพ้อต่อว่าเป็นอันขาด หลังได้แสดงเจตนารมณ์ในวันนั้น เหยาหยีก็แวะเวียนมาเยี่ยมถี่ขึ้นทุกที ทั้งยังช่วยออกเงินซ่อมแซมบ้านสกุลหลินให้ใหม่ ตอนที่จือจือแต่งงานเข้าตำหนักองค์หญิง หลินผู้พ่อได้รับค่าตอบแทน 1,000 ตำลึงเงิน หากแต่ไม่กล้าเอามาใช้ด้วยความว่าบุตรสาวอยู่ในนั้นจะตรากตรำลำบาก วันใดวันหนึ่งเมื่อนางไม่เป็นที่โปรดปรานของชนชั้นสูง แล้วถูกขับไล่ออกมา ตนจะคืนเงินก้อนนี้ให้ นางจะได้ใช้เป็นทุนรอนเปิดร้านเล็กๆ หรือเก็บไว้เลี้ยงตัว หากนางอยากแต่งงานใหม่ก็ใช้เงินก้อนนี้เป็นสินเจ้าสาว บ้านสามีจะได้ไม่รังเกียจนางว่าเคยแต่งงานมาก่อน ในเมื่อเก็บเงินก้อนนั้นไว้ไม่นำมาใช้ ชีวิตความเป็นอยู่ของสกุลหลินจึงไม่แตกต่างจากเดิมแต่อย่างใด ทว่าพอเหยาอีก้าวเข้ามาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทั้งข้างในข้างนอก เขายังหาสำนักศึกษาที่ดีกว่าของเดิมให้หลินหวี ความเป็นอยู่ของสองพ่อลูกจึงดีกว่าที่แล้วมามาก แววตาของเหยาหวีนุ่มนวลขึ้นเมื่อได้ยินหลินหยวนถามอย่างนั้น เขาลูบคิ้วเด็กชายอย่างปลอบโยน อีกไม่นานพี่เจ้าก็จะกลับมาแล้วล่ะ หลินหยวนยังเศร้าซึมอยู่บ้าง กระนั้นก็พยักหน้าเอ่ย ขอบคุณพี่หวีข้าตั้งใจรอจนกว่าพี่ใหญ่จะกลับมา ข้าจะเขียนจดหมายหานาง พวกเราไปตำหนักองค์หญิงหลายครั้งแล้ว คนพวกนั้นน่าจะยอมถือจดหมายเข้าไปให้อยู่หรอก เหยาหยีพูดโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า หากเสี่ยวหยวนไว้ใจข้า ก็ฝากจดหมายมากับข้าสิ ข้าจะหาทางส่งจดหมายเข้าไปให้เอง จริงหรือ เด็กชายยิ้มออก เช่นนั้นก็ประเสริฐ ข้าอยากเล่าให้พี่ใหญ่ฟังเยอะๆ ว่าข้ารู้เรื่องหนังสือมากแล้ว คำพูดของหลินหยวนพลันสะดุดลงเท่านั้น เหยาอีมองเด็กชายอย่างไม่เข้าใจ ข้าลืมไปว่าพี่ใหญ่ไม่รู้หนังสือ พูดแล้วเขาก็กลับไปเหงื่อหงอยอีกครา เหยาอีชะงักไปเป็นอันดับแรก ก่อนจะหัวเราะขันออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ จนในตาหยีโค้งดุจจันเสี้ยวข้างขึ้น เช่นนั้นเสี่ยวหยวนวาดภาพไปให้พี่สาวก็ได้นี่ อย่าเลย ข้าวาดภาพไม่ค่อยเป็น หลินหยวนโบกมือหยิก เช่นนั้นก็เขียนจดหมายเหมือนเดิมก็ยังได้ ข้างกายแม่นางจือจือน่าจะมีสาวใช้ที่รู้หนังสืออยู่กระมัง แต่เรื่องบางอย่างเสี่ยวหยวนจะเขียนลงไปในจดหมายไม่ได้นะ ได้ยินอย่างนั้น หลินหยวนก็กลับมาตื่นเต้นอีกครา เหยาอีมองตามจนเด็กชายเดินเข้าไปในบ้านแล้วค่อยหมุนตัวเดินออกมา พอเหยาซื่อเห็นคุณชายของตนก็รีบโบกมือให้ เหยาหยีถูกสตรีสาวๆชะไม้ตามองมาตลอดทาง หากแต่เขาก้าวขึ้นรถม้าอย่างไม่สนใจ กลับคฤหาสน์ ขอรับคุณชาย จือจือได้รับจดหมายในหลายวันให้หลัง ไฉหลิงมีคนถือเข้ามาให้นาง อีเหนียงห้า บ่าวหน้าประตูตำหนักส่งมาให้เจ้าค่ะ จดหมายของข้าหรือ ไฉหลิงยื่นจดหมายให้ผู้เป็นนาย ดูเหมือนคนบ้านอีเหนียงจะเขียนมานะเจ้าคะ จือจือตาเป็นประกาย รีบรับจดหมายมาแกะ แต่พอคลี่ออกก็ต้องผงะ แล้วอดจะรำพึงกับตัวเองอยู่ในใจไม่ได้ เสี่ยวหยวนหัดวาดภาพจนเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ซ้ำยังวาดภาพได้สวยถึงเพียงนี้ กระดาษเขียนจดหมายหลายแผ่นถูกวาดเป็นภาพอย่างสมจริง จือจือมองแล้วก็เข้าใจ เสี่ยวหยวนกับบิดาคิดถึงนาง จือจือดูไปถึงแผ่นสุดท้าย และพบวาดภาพวาดต่างออกไปจากแผ่นก่อนๆ เป็นภาพนกกระจอกขนทองถูกขังกรง มีมือหนึ่งวางอยู่บนประตูกรง ที่บ้านเริ่มเลี้ยงนกหรือ จือจือชงงงุนงง นางพับจดหมายไปเก็บไว้กับข้าวของส่วนตัวในตู้ใบนั้น ตอนค่ำเพิ่งจะกินข้าวเสร็จไม่นาน นางก็รู้สึกปวดท้อง โก่งคออาเจียนโดยไม่มีอะไรออกมาอยู่หลายครั้ง ใบหน้าซีดเผือดอย่างรวดเร็ว ไฉหลิงที่อยู่ข้างๆเอ่ยถามอย่างตกใจ อีเหนียงห้าเป็นอะไรไปเจ้าคะ จือจือใช้แพรพกปิดปากพลางขมวดคิ้วส่ายหน้า แววตาของไฉหลิงไหวระริก บ่าวจะไปเชิญท่านหมอเจิงมาเดี๋ยวนี้ พูดจบนางก็วิ่งออกไปทันที
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ